สวัสดีค่ะ ปุ๋ยศศิธร ใหม่คามินะคะ ปัจจุบันก็ full time กับบริษัท Unilever แล้วนะคะ Unilever Life นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ปุ๋ยก็ได้เรียนจบปริญญาตรีนะคะที่ State University of New York ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ได้กลับมาเรียนต่อปริญญาโทในสาขา MBA ที่มหาลัยขอนแก่นนะคะ ในระหว่างที่เราเรียนต่อนั้นเราก็ได้อยากมีรายได้เพิ่มเลยได้มองหางานชิ้นหนึ่งเนาะที่เราอยากจะทำเพิ่มในช่วงระหว่างที่เราเรียน เราก็เลยไปมองหางานที่สามารถทำให้เราไม่ต้องอยู่ออฟฟิศไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวันสามารถมีคล่องตัวในการบริหารจัดการเวลาได้ด้วยตัวเราเองเนาะเราก็เลยได้มองหาอาชีพที่เป็นเกี่ยวกับเซลล์เนาะพอดีจังหวะเหมาะปุ๋ยก็ได้ไปทำเป็น ทำงานเป็นผู้แทนยาเนาะของบริษัทยาแห่งหนึ่งในเขตอีสาน ซึ่งตอนนั้นเราก็ค่อนข้างจะมีความสุขกับการ ที่เราสามารถบริหารและก็จัดการเวลาของตัวเองได้ พอปุ๋ยทำอยู่ที่นั่นมาประมาณ 3 ปี แล้วปุ๋ยก็ได้กลับมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนที่ได้กลับมาอยู่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราปัจจุบันพ่อครอบครัวปุ๋ยก็จะมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ แต่ปุ๋ยมองเห็นว่าปุ๋ยไม่ได้อยากจะทำธุรกิจต่อจากที่พ่อกับแม่ได้ทำมา ก็เลยได้มองหาธุรกิจอะไรก็ได้ที่เป็นธุรกิจของเราเอง เราก็เลยเริ่มจากการเปิดร้านไอศครีมหรือร้านซอฟต์ครีมญี่ปุ่นเล็กๆนะคะ อยู่ใจกลางเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ ในระหว่างที่ทำเนี่ย ธุรกิจซอฟต์ครีมเนาะปุ๋ยก็จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นคนที่เรียกว่าออกกำลังกายนะคะ แต่ไม่ได้ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยได้ทานอาหารเสริม แล้วก็รู้สึกว่าอาหารเสริมเนี่ย มันยังไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเราในตอนนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยมีปัญหาก็คือผิวหน้าเนี่ยจะมีปัญหาเป็นสิวอุดตันนะคะ แล้วก็มีริ้วรอยก่อนวัย ถ้าเทียบคนในวัยเดียวกันแล้วเราก็จะดูแก่กว่าคนอื่น แล้วหน้าเราก็จะไม่เคยเรียบเนียนนะคะ ก็จะมีแต่สิวสิวสิวเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ สาเหตุนี้อาจจะเกิดจากการที่เรา ไม่ได้ดูแลตัวเองมากเนาะไม่ได้ใช้ครีมหรืออะไรที่มันเหมาะกับเรา มันเลยทำให้เกิดเป็นปัญหาสิวอุดตัน แล้วก็หมักหมมหมักหมมมาเรื่อยๆ ถึงเราจะไปหาที่คลินิกคุณหมอหมดเงินไปเยอะมากมายนะคะ แต่หน้าปุ๋ยก็ไม่เคยหายอะค่ะ มันก็จะเป็นอาการของสิวอุดตันที่ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องเป็นเนืองๆอะค่ะ ไม่เคยหายขาดเนาะ จนกระทั่งได้มาเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเรียนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่สมัยอนุบาล แต่เราก็เป็นเพื่อนกับเขาใน Facebook นะคะ เราก็ได้เห็น รูปเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นเขาดูอ่อนกว่าวัยกว่าเราเยอะ แต่วันนั้นเราได้เห็นตัวจริงเขาแล้วเราก็บอกว่าอู้ ดูเด็กกว่าเราเยอะจริงๆ แล้วผิวหน้าเขาก็ใสนะคะ แล้วก็ดูหน้าเด็กมากๆ มันก็เลยทำให้ปุ๋ยรู้สึกว่า เอ๊ะเขาใช้อะไรอะไร เราก็อยากจะรู้ว่าเขาใช้อะไรเนาะเขาก็ได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งให้กับปุ๋ยนะคะ ก็คือคอลลาเจนแมทริกซ์เนาะ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องเสริมอาหารนะคะ แต่ด้วยสิ่งที่เขาบอกคือว่าเราเห็นโลโก้เสื้อเขาอะค่ะเป็นของ Unilever เนอะเราก็แปลกใจเอ๊ะ Unilever มีสินค้ากลุ่มนี้ด้วยเหรอตั้งแต่เราเรียนมาหรือเราเคยศึกษามาเราไม่เคยรู้เลยว่าเขามีกลุ่มนึงที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อะค่ะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เราก็เลยได้ศึกษาเนาะแล้วก็ลองทาน จนมีผลลัพธ์กับตัวเองภายใน1เดือนนะคะหน้าปุ๋ยก็เปลี่ยนไปเยอะมากพอเริ่มเปลี่ยนเราก็เลยเริ่มศึกษาว่า ธุรกิจตัวนี้มันมีผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนบ้างนะคะแล้วเราก็เริ่มได้ทดลองใช้ทุกตัวทุกกลุ่มนะคะซึ่งกลุ่มที่ปุ๋ยได้ จะพูดถึงก็คือ Unilever เนี่ยมันเป็น Unilever Life นะคะเป็นอีก division หนึ่งของ Unilever ใหญ่ซึ่งงานวิจัยของเขาเนี่ยเริ่มต้นที่ประเทศไทยที่แรกเป็นโปรเจกต์ที่เปิดประเทศไทยที่แรกนะคะงานวิจัยของเขาก็เลยจะเกี่ยวกับสรีระร่างกายเกี่ยวกับอากาศนะคะเมืองไทยมันเลยทำให้เราทานแล้วรู้สึกว่ามันมีผลลัพธ์ปุ๋ยทานคอลลาเจนก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยขยับมาเป็นกลุ่มสุขภาพที่ดูแลจากข้างใน แล้วก็มาเป็นสกินแคร์ในทั้งหมดที่เขามีกลุ่มของเขาก็จะมี Beyond นะคะซึ่งเป็นกลุ่มสุขภาพ แล้วก็สกินแคร์ก็จะเรียกว่ากลุ่มอาวิยองนะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม iFresh ก็คือเกี่ยวกับช่องปากซึ่ง Unilever แล้วจริงๆเนี่ยจะมีความ เชี่ยวชาญในเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคอยู่แล้วนะคะซึ่งเขามีงานวิจัยอยู่ 129 แห่งทั่วโลกมีคุณหมออยู่ในโรงงานวิจัยเนี่ย 6,000 คนและทุนวิจัยในสินค้ากลุ่มที่ปุ๋ยได้พูดถึงเนี่ยเป็นกลุ่มพรีเมียมเนี่ย ประมาณ 60,000 ล้านบาทต่อปีนะคะซึ่งปุ๋ยบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่เป็น งานวิจัยที่เขาใช้ทุนในงานวิจัยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆนะคะปุ๋ยเลยมองว่าเอ้ย บริษัทใหญ่ขนาดนี้งานวิจัยขนาดนี้สินค้ามันต้องแบบสุดยอดมากๆเลยแล้วก็จริงๆอย่างที่พูดนะคะงานวิจัยของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ใน paper นะคะแต่ในงานวิจัยของเขาเนี่ยมันเป็น ในคนนะคะในร่างกายคนที่ทานแล้วมีผลลัพธ์กับผลิตภัณฑ์ทานแล้วเกิดความประทับใจกับผลิตภัณฑ์จริงแล้วก็เป็นเอาคนนะคะมาทดลองทำให้เราปุ๋ยเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนในรูปแบบของผลลัพธ์ในงานวิจัยทาง paper แล้วก็ที่สำคัญในผลลัพธ์ของเลือดคนนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ปุ๋ยจะบอกก็คือ กลุ่มผลิตภัณฑ์สุขภาพของเรานะคะได้บรรจุอยู่ใน PDR คู่มือการจ่ายยาของแพทย์ระดับโลกและ MIM นะคะคู่มือการจ่ายยาของเภสัชนะคะที่อยู่ในร้านยาทั่วไปคนที่จบเภสัชมาส่วนมากนะคะซึ่งปุ๋ยก็จะคลุกคลีอยู่กับเกี่ยวกับเรื่องของยาในตอนที่เราสมัยเป็นผู้แทนยาเราก็เลยจะคลุกคลีอยู่กับเรื่องมิมหรืองานวิจัยมาค่อนข้างเยอะในการที่จะนำเสนอยาตัวหนึ่งให้กับคุณหมอหรือโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ปุ๋ยเปิดตรงที่ว่าเปิดแล้วก็ว้าวมากๆเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์เราเนี่ยบรรจุอยู่ในคู่มือการจ่ายยาของแพทย์ซึ่งมันมีความปลอดภัยมากแล้วสามารถ ใช้ได้ผลจริงในคนนะคะแล้วก็สามารถใช้ควบคู่ได้กับการรักษาด้วยมันเลยยิ่งทำให้ผลิตภัณฑ์กลุ่ม Beyond ของเราเนี่ย มีความน่าเชื่อถือแล้วปุ๋ยก็รู้สึกว่าทานแล้วปลอดภัยจริงๆอะค่ะแล้วที่สำคัญมันสามารถทานต่อเนื่องได้ไม่มีตกค้างที่ตับที่ไตและยังไปฟื้นฟูที่ตับที่ไตได้ในระยะยาวด้วยสิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยได้เห็นตอนที่เป็นผู้แทนยาค่ะเราก็จะเห็นกลุ่มคนป่วยซึ่งเป็นกลุ่มคนที่แบบ อายุที่ค่อนข้างเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีปัญหาสุขภาพมีความเสื่อมตามวัยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาขาดก็คือการฟื้นฟูลึกถึงระดับแบบเซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาไม่ได้ดูแลตัวเองได้ลึกขนาดนั้นแต่สิ่งที่เขาได้รับนะคะในการรักษาส่วนมากจะเป็นยาโดสยาที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามอาการของโรคนะคะซึ่งจะทำให้ คนกลุ่มนี้ค่ะในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียชีวิตจากโรคที่เขาเป็นนะคะแต่จะเสียชีวิตจากตับและไตของเขาที่มีภาวะของการรับยามากเกินไปหรือสารเคมีมากเกินไปนะคะก็จะมีภาวะของการเป็นโรคตับหรือโรคไตตามมานะคะซึ่งเป็น โรคที่เรารู้สึกว่ามันไม่สามารถรักษาได้แล้วอะค่ะปุ๋ยก็เลยได้เห็นว่าถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันสามารถฟื้นฟูเซลล์ตับแล้วก็ไตของเราได้เนี่ยมันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ปุ๋ยมองว่าเป็นประโยชน์สำหรับ ผู้คนในวัยที่อายุเยอะขึ้นนะคะที่เขามองหาในการสินค้าหรืออาหารเสริมดีๆสักตัวนะคะที่สามารถทานแล้วมีผลลัพธ์แล้วก็ไม่ตกค้างที่ตับที่ไตในระยะยาวให้กับเขาได้ก็จะเป็นกลุ่มสินค้านะคะที่ตอบโจทย์ คนกลุ่มนี้แล้วคนกลุ่มนี้ในอนาคตนะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากๆนะ มากๆนะคะในการ ในประเทศเราเพราะประเทศไทยเราจริงๆเนี่ยจะมีกลุ่มผู้สูงวัยสูงขึ้นถึง 20% นะคะในปี 2568 จากประชากร 65 ล้านคนซึ่งเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆนะคะในต่อไปในโลกอนาคต ฉะนั้นปุ๋ยก็เลยมองว่า Unilever ได้ทำการตลาดออกมาได้ตรงกลุ่มตรงเป้าหมายกับกลุ่มที่ต้องการใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้นะคะได้ชัดเจนนะคะในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์แล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็นนวัตกรรมอาหารทดแทนยาสามารถใช้ได้จริงและมีผลลัพธ์ทางแลบเลือด ที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะไม่ใช่แค่บอกว่าดีแล้วไม่รู้ว่าดียังไงแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ปุ๋ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับ คน ในทุกเพศทุกวัยเนาะถ้าเขาได้เริ่มมาสนใจสุขภาพนะคะคนกลุ่มแล้วปุ๋ยก็รู้สึกว่า พอสินค้าค่ะมันได้ไปอยู่ในใจของเขาทำให้เขาเกิดความประทับใจสินค้าธุรกิจนี้มันก็จะเกิดการทวีค่าในการสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคนะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายในรูปของ ธุรกิจได้ด้วยเนาะถ้ามองมันเปิดโอกาสในเรื่องของการบอกต่อในมุมของผลิตภัณฑ์และบอกต่อในมุมของเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจได้ด้วยถ้าคนที่มองหาธุรกิจบางอย่างที่จะทำเนาะซึ่งธุรกิจตัวนี้นะคะมันก็ ง่ายในการทำในลักษณะที่เรามีเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มตัวหนึ่งของบริษัทนะคะที่ช่วยประหยัดเวลาเรานะคะในการ ไม่ว่าจะเป็นการจัดส่งสินค้าการใช้คอนเทนต์ออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆที่ทางบริษัทนะคะมีมา support เราหมดแล้วนะคะเราก็มีหน้าที่แค่แชร์แชร์แชร์ออกไปให้ได้เร็วที่สุดจะแชร์ด้วยตัวเราเองหรือจะใช้เครื่องมือโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะในการช็อปแล้วก็ในการแชร์ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวเขานะคะได้รับรู้ถึง ผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์หรือข้อมูลผลิตภัณฑ์เชิงลึกนะคะซึ่งคอนเทนต์เหล่าต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็จะ เอื้ออำนวยให้กับเราแล้วนะคะที่จะสามารถกระจายสู่ผู้คนทั่วโลกได้นะคะด้วยการแค่แชร์อย่างเดียวจะแชร์ด้วยวิธีไหนก็ได้นะคะจะแชร์ด้วยการบอกต่อคนที่เรารักรอบๆตัวเราหรือจะแชร์ในกับกลุ่ม เขาเรียกว่าเพื่อนๆทางโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง LINE ทาง Facebook ซึ่งมันก็จะง่ายในการที่เขารู้สึกว่าได้บอกต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะและยังทำตัวให้เป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นทั้งในมุมของผลิตภัณฑ์แล้วก็ในมุมของการช่วยให้ผู้อื่นได้มีรายได้เพิ่มเติมและในขณะเดียวกันเขาก็สามารถที่จะทานสุข ผลิตภัณฑ์ของเราในระยะยาวได้นะคะโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระหรือค่าใช้จ่ายถ้าเขา มี รายได้เข้ามาได้ด้วยนะคะอีกช่องทางหนึ่งในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับผู้คนนะคะและที่สำคัญนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็ยังจะช่วยส่งเสริมให้คนรอบตัวเขามีสุขภาพที่ดีขึ้นก็จะทำให้เขานะคะรู้สึก มีเขาเรียกว่ามี quality life เนาะที่ค่อนข้างจะดีขึ้นกับผู้คนที่ไม่ได้เจ็บป่วยเนาะแล้วก็ทำให้มีคนที่เขารู้สึกขอบคุณเขาในสิ่งที่เขาได้มอบทั้งจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือโอกาสทางธุรกิจนะคะมันก็จะเป็นคุณค่าดีๆที่ได้บอกต่อกับผู้คนค่ะ ก็อยากจะชวนนะคะว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ ต้องดูแลสุขภาพ นะคะให้อยู่ยืนยาวกับผู้คนกับลูกหลานหรือครอบครัวให้นานที่สุดนะคะเพื่อที่จะ สร้างคุณค่าดีๆแล้วก็ใช้เวลาที่เหลืออยู่ที่เป็นเวลา quality time กับคนที่เรารักมากที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็สำหรับการเริ่มต้นธุรกิจหรือเริ่มการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราใน การเริ่มเป็นหุ้นส่วนกับเราได้เลยเนาะเป็น business partner กับเรา มันก็จะมีเขาเรียกว่า set welcome set นะคะซึ่งมีทั้งหมด หลายชุดอยู่เหมือนกันแต่เซตที่ปุ๋ยจะบอกกับเหมาะมากมากนะคะในการเปิดใจเกี่ยวกับสุขภาพ Beyond ของเราเนี่ยก็ชวนเปิดเป็นเซตใหญ่นะคะเรียกว่าเซต King of Antioxidants นะคะซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์อยู่3ตัวนะคะพิเศษก็คือตอนนี้นะคะสามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ฟรีที่สำคัญนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษจากปกติราคา 28,605 บาทนะคะในเซตนี้ลดอีก 15% จากราคาสมาชิกแล้วก็จะเหลือ 24,600 เป็นเซตใหญ่ของเรานะคะเขาเรียกว่าเซต King of Antioxidants การขจัดอนุมูลอิสระภายนอกเซลล์และภายในเซลล์นะคะแล้วที่สำคัญมีอาหารให้กับเซลล์นะคะเป็นการฟื้นฟูร่างกายครบ 360 นะคะก็ชวนนะคะชวนเปิดใจการทานผลิตภัณฑ์จัดเต็มนะคะที่สำคัญควรมี before after ของตัวเอง before after ของตัวเองที่ปุ๋ยจะชวนก็คือ ผลแลบเลือดก่อนและหลังทานนะคะ เพื่อพิสูจน์กันไปเลยค่ะว่าการทานจัดเต็มผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่อง 3 เดือนนั้น มีผลพิสูจน์ทางแลบเลือดยังไงนะคะ แล้วที่สำคัญทานแล้วเราจะได้เกิด inner ดีๆนะคะ ในการแนะนำบอกต่อในมุมของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นธุรกิจนะคะ ในมุมของการได้เป็นหุ้นส่วนกับ Unilever นะคะ ในการขยายสาขาได้ทั่วโลกและที่สำคัญนะคะ ยังมีเงินคืนในทุกๆบาททุกสตางค์ตั้งแต่ของชิ้นแรกหรือของ Welcome Set ที่เราซื้อใช้เลยนะคะ ซึ่งจะได้เงินคืนอยู่ 1,150 บาทนะคะ ในเซตนี้เขาเรียกว่าเซต King of Antioxidants นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะในการเปิดใจใช้สินค้าแบบ 100% นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็เปิดใจศึกษาเรียนรู้ข้อมูลธุรกิจควบคู่กับข้อมูลผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะสิ่งที่เราจะได้นอกจากสุขภาพก็คือ มีเงิน ที่จะ ได้รับเป็นผลตอบแทนในการใช้ผลิตภัณฑ์และดูแลตัวเองไปนานๆนะคะสำหรับคนเจนนี้นะคะ และที่สำคัญสิ่งที่เขาจะสร้างไว้ก็จะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่สามารถส่งต่อส่งมอบเป็นมรดกให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเขาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ชวนค่ะชวนตัดสินใจและเปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับตัวเองนะคะ ทั้งสุขภาพดีทำเป็นธุรกิจได้ด้วย และที่สำคัญยังสร้างคุณค่าให้กับตัวเองในระยะยาว ส่งต่อมอบเป็นธุรกิจมรดกให้กับผู้คนที่อยู่ข้างหลังเราได้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ